ถ้าคุณกำลังตามหาอุปกรณ์ gaming gear เจ๋งๆ Chalarm Shop จอยดี จอยแท้ จอยคุณภาพ จอย game ที่ gamer ชั้นนำของประเทศเลือกใช้ ติดต่อได้ในลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผม สวัสดีครับ ก็กลับมากันกับผม ohbigz นะครับผมสำหรับ EP นี้เราก็จะมารีวิวแพ็กเกจที่มันเพิ่งออกมาในวันนี้นะครับผมซึ่งก็คือไอ้แพ็คนี้เลยครับผมแพ็คดูดตัง summoner ประจำคริสต์มาสอีกแล้วนะครับผมสำหรับปีนี้เนี่ย com2us ก็เอาเจ้ากวางน้อยครับผมเจ้าลูกกวางน้อยมาล่อพวกเราเหล่าชาว summoner นะฮะแล้วผมจะมาลองรีวิวแล้วกันว่าไอ้แพ็คนี้มันคุ้มหรือเปล่านะครับผมสำหรับไอ้แพ็คนี้เนี่ยเราก็สามารถเอาไปเทียบกับได้น่าจะได้ประมาณแพ็คนี้มั้งรู้สึกจะเป็นแพ็คนี้ครับผมไอ้แพ็ค3,500เนี่ยซึ่งปกติไอ้แพ็ค3,500เนี่ยมันจะแถมอีก1 legend ด้วยนะฮะ ก็เท่ากับว่าไอ้แพ็คเนี้ยได้คริสตัลน้อยกว่าแพ็คปกติ1,000คริสตัลแล้วก็ scroll ส้มหายไป 5 ใบ แต่ว่าสิ่งที่แพ็คนี้จะให้มาเพิ่มก็คือ1 legend 2แสงมืด แล้วก็3เดวิลมอนครับผม เอาจริงๆ แค่ 3 อย่างเนี้ยนะสำหรับผู้เล่น high-end แล้วผมว่ามันคุ้มครับผมสำหรับผู้เล่นที่แบบอยู่ชั้นสูงๆแล้วอะเพราะว่าผู้เล่นชั้นสูงๆเนี่ยรู้สึกว่าหลายๆท่านจะขาดเดวิลมอนนะครับผมแล้วแพ็คเดวิลมอนมาทีไรเนี่ยเขาก็เติมทุกทีครับผมเขาก็เติมกันทุกครั้งนะฮะเรียกได้ว่าไอ้แพ็คนี้เนี่ยน่าจะถูกอกถูกใจสำหรับผู้เล่นที่แบบเติมบ่อยๆนะครับผมแต่สำหรับผู้เล่นที่แบบนานๆนานๆเติมทีเลยเนี่ยผมยังรู้สึกเลยนะว่าไอ้แพ็คปกติเนี่ยมันคุ้มกว่านะครับผมเพราะว่าคริสตัลเยอะๆเนี่ยมันสามารถเอาไปรีเอเนจีลงดันหา rune ได้นะครับผมแต่สำหรับแพ็คเนี้ยมันก็เอาไว้สำหรับแบบหาเดวิลมอนหาแสงมืดอะไรประมาณนี้นะฮะแล้วมันได้ Energy ด้วยนี่กับ EXP คูณ2สำหรับไอ้2-3อย่างเนี่ย mana Energy EXP คูณเนี่ยผมว่ามันไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่หรอกโอเคเดี๋ยวก็ผมว่าจะเติมสักหน่อยละกันนะฮะไหนๆก็เป็นตัวแทน caster Summoner War ประเทศไทยและก็มาลองรีวิวไอ้แพ็คนี้หน่อยละกันนะผมเนื่องจากไอ้คริสตัลผมก็ค่อนข้างจะหดหายไปแล้วนะฮะแล้วก็เพิ่งได้เงินรางวัลมาก็เอาซะหน่อยละกันมาลงทุนกับเกมที่เราอุตส่าห์เป็น caster ซะหน่อยละกันนะฮะมาเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวผมฝากเพื่อนเติมแป๊บนึงนะฮะคือบัตรเครดิตผมแม่งมันเจ๊งครับผมมันใช้ไม่ได้นะฮะก็ต้องฝากเพื่อนเติมไปตามระเบียบมาโอเครอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาครับผม โอเคครับผมตอนนี้เราก็น่าจะดำเนินการทางธุรกรรมเสร็จกันเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ฝากเพื่อนเติมให้เรียบร้อยแล้วโอเคเรามาดูเลยดีกว่านี่ครับผมเจ้าเรนเดียร์น้อยครับผมได้มาแล้วเรียบร้อยนะฮะแล้วก็กดรับก่อนเลยดีกว่าจวิงโอเคแล้วก็ scroll legend 1เดวิมอน3 scroll แสงมืด2แล้วก็คริสตัลอีก 2,000 ครับผมเราจะยังไม่กดคริสตัลแล้วกันเผื่อเราเกิดหัวร้อนลั่นเพชรนะฮะเราจะได้ไม่ลั่นเกินที่เราเกิดเราจะได้ไม่ลั่นจนหมดตัวเอาง่ายๆตามนั้นนะฮะมา <sighs> เสียวโว้ยมาครับผมไหนเจ้าเรนเดียร์เจ้าเรนเดียร์อยู่ไหนแล้วเนี่ยเจ้าเรนเดียร์มันจะไปอยู่ตรงไหนวะเวลากดรับเสร็จเนี่ยโอ้ยเจอแล้วทุกคนครับผม ตามผมมาครับผมตามแบกิว ohbigz มานะฮะโอ้โหมาแล้วครับผมเจ้าเรนเดียร์เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอย้ายเจ้าเรนเดียร์มาตรงนี้ก่อนเฮ้ยเรนเดียร์หายโอเค โอเคครับผมเจ้ากวางน้อยดูเจ้าลูกกวางน้อยนั่นสิแป๊บนึงนะทำไมมันซูมได้สุดแค่นี้เองเหรอวะเนี่ยโอเคครับผมนี่กับโอ้โหสวยงามครับผมอุ้ยอุ้ยอุ้ยดูตอนเดินครับผมดูเอฟเฟกต์ตอนเดินของเจ้ากวางตัวนี้นะฮะ เป็นหิมะครับผมสุดยอดสวยงามครับผมก็เจ้ากวางตัวนี้จะอยู่ติด ID ตลอดไปเลยนะฮะก็ไม่รู้ว่าฤดูกาลหน้ามันจะมาแจกหรือเปล่านะฮะก็ขอให้มันไม่แจกแล้วกันมันจะได้เป็น limited สำหรับคนที่ซื้อทันนะฮะเขาจะได้รู้สึกว่าการที่เขาซื้อแพ็กเกจไปเนี่ยมันมีคุณค่ามันคุ้มราคามัน limited หน่อยนะฮะไม่ใช่เหมือนไอ อะไรนะไอผู้หญิงอ่ะมันชื่ออะไรนะไอที่มันแจกคริสต์มาสที่แล้วแล้วพออีกคริสต์มาสต่อมามันก็แจกตัวเดิมมาอีกอะใช่ป่ะทำให้เรารู้สึกว่าแบบมันไม่ limited เท่าไหร่นะฮะแต่ตัวนี้ผมว่าควรจะทำเป็น limited นะฮะแต่ถ้าให้เดานะเดี๋ยวปีหน้าแม่งก็เอามาแจกเนี่ยแหละอีเรนเดียตัวเนี้ยเนี่ยโอเคครับผมตามนั้นนะฮะแล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้ในการรีวิวเลยก็คือการมาเปิดครับผม2แสงมืดกับ1 legend ตามนั้นนะฮะ2แสงมืดกับ1 legend เนี่ยแหละแพ็คเนี้ยมันจะคุ้มไม่คุ้มมันอยู่กับไอ้ที่3ใบนี้เนี่ยแหละ2แสงมืดกับ1 legend นะฮะมันจะคุ้มไม่คุ้มมันอยู่ที่2ใบนี้นี่แหละเดี๋ยวเราย้าย channel ก่อนครับผมความเชื่อผิดๆกูมาอีกแล้วนะฮะมาซาระทาวใครอยากเจอ ohbigz ไปเจอ channel เจอกัน channel นี้ได้เลยนะฮะ มาเล่นมา2ปี scroll แสงมืด200กว่าใบไม่เคยผ่าให้กูเลยสักครั้งนะฮะไม่รู้ว่า ID มันติด bug บ้า bug บออะไรก็ไม่รู้นะฮะ200กว่าใบมึงไม่เคยผ่าโอเควันนี้แหละมึงต้องผ่าแล้วนะไอแสงมืดไม่งั้นกูจะฟ้องcom2usและกูได้เป็นตัวแทน caster แล้วเนี่ยฮะกูจะไปแจ้ง report กับเจ้าหน้าที่เองแล้วนะเว้ยมาใจเย็นๆครับผม มาแล้วนะฮะมาแล้วนะฮะกูไม่สบายอยู่อย่าให้อาการมันทรุดไปมากกว่านี้เลยได้โปรดได้โปรดครับผม ใบแรกลุย เฮ้ยผ่าแล้วผ่าแล้ว ตัวอะไร ไอ้เชี่ยกุยมืดโอ้โหยกุยมืดแม่งเอ้ยไม่เอาตัวนี้ได้ป่าวะแต่มันก็อาจจะดีครับผมมันก็อาจจะดีแต่ผมไม่ชอบซีรีส์กุยอะผมไม่ชอบหน้าตามันอะแต่ผ่าก็ดีแล้วครับผมผ่าก็ดีแล้วนะฮะแม่งเอ้ยดันเป็นกุยอะไอ้บ้าเอ้ยไม่รู้ว่าเก่งหรือเปล่าแต่ผมยังไม่เคยเห็นใครใช้ใน Guild War เลยนะฮะใน arena ก็ตามเถอะ perform attack that ignore all damage reduce effect โอ้น่าจะตีทะลุกรอบป่ะไอ้เนี้ยช่างมันนะครับผมช่างมันผมว่าผมคงไม่ได้ปั้นไอ้ตัวเนี้ย โอ้โหอุตส่าห์ผ่าอุตส่าห์ผ่าครับผมถ้าผ่าใบแรกแล้วมันคงไม่ผ่าอีกใบแล้วแหละตามนั้นนะฮะมาแต่อีกใบหนึ่งกูก็ลุ้นแหละโอ้โหใบแรก scroll แสงมืดที่ผ่าใบแรกเป็นอีกุยครับผมเป็นอีกุยบ้าชิปโอเคใจเย็นๆมามันอาจจะเก่งก็ได้อีกุยมันอาจจะเก่งก็ได้นะฮะลองคิดแง่บวกเอาไว้มา1 2 3เฮ้ยโอ้ยค้างตั้งนานออกมาเป็นอีนุม่วงครับผมโอ้โหอีนุม่วงบ้าบอชิเป่งเลยอะอีนุกามิม่วงครับผมน่าจะไม่ได้ปั้นไม่ได้ปั้นอยู่แล้วแหละมา ไฮไลท์ครับผม scroll legend ต้องบอกก่อนว่า ID ผมเนี่ย ID ของผมเองเนี่ย20 ใบล่าสุดเนี่ย scroll legend เนี่ยไม่มี 5 ดาวมาเลยนะเว้ย อันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ ID กูติด bug เนี่ยคือ 20 ใบ legend น่ะมันควรจะมี 5 ดาวมั่งใช่ป่ะ เออ ตามนั้นมาอีใบนี้นี่แหละได้โปรดครับผม ได้โปรดโอกาสออก 5 ดาวแม่งเยอะมากอะไอ legend อะใช่ป่ะ มันต้องออกอะใช่ป่ะ อีแพ็คนี้มันต้องคุ้มครับผมได้โปรด com2us ได้โปรดเทพเจ้าแห่งความซวย จะไปไหนก็ไปครับผมจะไปไหนก็ไปนะฮะ อย่ามายุ่งกับ stream นี้ EP นี้ไม่ใช่ stream นี่หว่าอัดคลิปอย่ามายุ่งมาลุยกันเลยครับผม นิ้วนำโชคได้โปรดครับผมได้โปรด ได้โปรด please อย่าทำร้ายอย่าทำร้ายกันอย่างนี้มา5 4 3 2 1ฮึบ ผ่าแล้วเว้ย ได้โปรด เชียโอ้โหอีผัวอีผัวอีสามีโอ้โหอีสามีไฟครับผม สะเทือนใจชิเป่งเลยว่ะแม่งได้สามีไฟนะฮะกูว่าแล้วเชียวโอกาสเหตุการณ์อย่างนี้มันต้องเกิดขึ้นผมว่าแล้วเชียวผมว่าแล้วเชียวว่าเหตุการณ์อย่างนี้มันต้องถึงต้องเกิดขึ้นนะผมถึงไม่กดรับคริสตัลก่อนไงผมถึงไม่กดรับคริสตัลก่อนนะครับผมมา11ใบแล้วเราจะหยุดมอนเต็มแน่เลยเดี๋ยวฝากมอนก่อน11ใบแล้วเราจะหยุดครับผมตามนั้นนะฮะ เฮ้ยกูว่าแล้วเชียวว่าเราต้องหวังอะไรไม่ได้จากไอ้ scroll legend กับไอ้แสงมืดนะฮะบ้าบอชิเป่งเลยแม่งเอ้ยอุตส่าห์ผ่านึกว่าเป็นตอนแรกนึกว่าเป็นเต๋าแสงผ่าออกมาแม่งเป็นกุยมืดบ้าชิเหมือนตัวร้ายกับตัวดีเลยนะฮะเต๋าแสงกับอีกุยมืดเนี่ยโอเคสุดท้ายก็ลำบากคริสตัลจนได้นะครับผมแต่เราลำบากกันแบบซื้อเพชรนะไม่ได้กดสดมา11ใบรุ่น5ดาวกับ11ใบนี่แหละเมื่อวานผมก็กดตอนช่วง10ใบผมกดให้คนที่มาฝาก ID ผมมา stream เนี่ยได้ chimera ลมมาวันนี้แหละขอให้บุญกุศลที่ผมเปิดได้5ดาว ID คนอื่นเนี่ยมันมาตอบแทนผมบ้างตามนั้นนะฮะมาฮู้แม่งเอ้ย โอ้ยไม่ผ่าครับผมใบแรกไม่ผ่าใจเย็นใจเย็นๆ โอ้ใบสองก็ไม่ผ่าเอาละเอาละ ลางซวยแม่งมาแล้วครับผม ลางซวยแม่งมาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วไอ้บิ๊กเอ้ยไอ้บิ๊กเอ้ย ไอ้บิ๊กเอ้ย โอ้โหไม่ผ่าเลยอะ What the fuck วะ โอ้โห มาเป็น combo ครับผม โอ้โห11ใบไม่ผ่าเลยอะ สุดติ่งกระดิ่งแมว สุดติ่งกระดิ่งแมวส่วนฉันก็เนียดก็มาครับผม เอาดิมาจนกว่าแม่งจะผ่านี่แหละ โอ้มีการแหลกด้วยนะฮะมีการแหลกด้วย เฮ้ย โอ้โหค้างแต่มึงก็ไม่ผ่ากวนตีนซะแล้ว ผ่าได้แล้วโอ้โหนี่เกินจะ20ใบแล้วนะเนี่ยฮะ จะ20ใบแล้วนะเนี่ย โอ้โหเชื่อเขาเลยว่ะ รอบสุดท้ายแล้วไหมเนี่ย โอ้โหเชื่อเขาเลยว่ะเอาดีวะจนกว่าจะผ่ามาเข้าเนื้อกูแล้วเนี่ยเข้าเนื้อคริสตัล 2,000 คริสตัลกูแล้วเนี่ยมาจนกว่าจะผ่าแม่งกูจะหมด 2,000 คริสตัลไหมเนี่ยฮะ กูจะหมด 2,000 คริสตัลไหมหมอนเต็มอีกใช่ไหม มาเดี๋ยวเรามาลองดูกันจนกว่าจะหมด 2,000 คริสตัลนี่แหละเอ้ยไม่ใช่จนกว่าแม่งจะผ่านี่แหละแหมกูก็พูดเป็นลางนะฮะโอ้ยเกมนี้แม่งโหดว่ะใจไม่ถึงจริงแม่งไม่ควรเล่นนะผมบอกเลยนะฮะไอเกมนี้ไอ Summoner War เนี่ยใจไม่สดพอไม่ควรจะมาเล่นนะฮะ เฮ้ยมึงไม่ผ่าจริงเหรอ นี่กูกดสดแล้วนะเนี่ย โอ้โหสีดาวเก๊ก็มาสีดาวเก๊ก็มา โอ้ยเจ็บปวดเว้ยคิตอจะหมดแล้วเพื่อน เพื่อน เพื่อนแฟรี่เย็ดแค่ เฮ้ย โอ้ย โอเคครับผมตามนั้นนะฮะจบกันเราจบกันครับผมช่างแม่งไม่เปิดแล้วน่าเบื่อไอเกมบ้าเอ้ย <laughs> โอเคครับผมสำหรับแพ็คนี้ก็ถือว่า เอาตรงๆไม่นับไอ้ที่จังลีจังไรที่ผมเปิดมานะแพ็คนี้ถือว่าคุ้มครับผมแค่เรนเดีย limited เนี่ยผมว่าก็คุ้มสำหรับหลายๆคนแล้วแหละแล้วก็มอนต่างๆ1 scroll legend กับแสงมืดเนี่ยผมว่ามันก็คุ้มนะตามนั้นครับผมถ้าใครคิดจะเติมเนี่ยแพ็คนี้ถือว่าโอเคถือว่าผ่านครับผมถือว่าคุ้มเลยแหละตามนั้นนะฮะก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับผมขอให้ทุกคนโชคดีไม่โชคจังลีจังไรเหมือนผมนะฮะสำหรับ EP นี้ก็ลากันไปก่อนยังไงถ้าใครถูกใจก็ฝากกดถูกใจแล้วก็ Subscribe Channel ผมด้วยละกันนะฮะยังไงก็ไปละบ๊ายบายครับผม <laughs> ปักอยู่เทพเจ้าแห่งความซวยนะฮะไปละบ๊ายบาย <sighs> เจ็บปวดบอกได้เลยว่าเจ็บปวดนะฮะ